มีลาน อันนี้คือจุดอะไรเนี่ย
ที่ราบไงนี่ก็ลานหินสวยไหมเนี่ย
โอ้ลานหินเมื่อกี้ลานหินสวยมาก ลานหิน โอ้มองที่เห็นกังหันลมชัดมาก
ไปน่าจะอยู่ คือเราจะกลับแล้วเราจะจอดตรงนี้อีกรอบนึง
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณเขาค้อ ในท่ามกลางหมู่บ้านเล่าลือเพชรดำเล่าเน้ง ซึ่งที่มาวันนี้มาประกอบไปด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายส่วนนะครับ ภาคป่าไม้ อนุรักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์รวมทั้งผู้นำชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้ ความจริงการพัฒนาเขาค้อเราสามารถพัฒนาในเชิงบูรณาการ เราสามารถอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าไม้ พันไม้ สัตว์ป่า ในคราวเดียวกัน ในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชน บริเวณเขาค้อที่เป็นการบูรณาการการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น เข้าสู่การพัฒนาภาควิชาการได้ ถ้าเรามีการร่วมมือเชิงบูรณาการ เขาค้อจะเป็น ดินแดนเป็นแหล่งที่มีการพัฒนาครบวงจร ทั้งมิติของการศึกษา รายได้เศรษฐกิจ การเมืองการปกครองสังคมวัฒนธรรม ที่สำคัญที่สุดคือชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้จะเป็นชุมชนประวัติศาสตร์ หรือเป็นสตอรี่ที่ทำให้เกิดการอนุรักษ์ชาติพันธุ์ เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกับผู้นำชาติพันธุ์ที่จะทำให้เกิดการอนุรักษ์ พัฒนาในแง่ของศิลปวัฒนธรรมเรื่องราวประวัติศาสตร์ และพัฒนาเศรษฐกิจการอยู่ดีกินดีให้กับชุมชนเขาค้อเพราะฉะนั้นถ้าเราจริงจังภาครัฐภาคเอกชน ภาคการศึกษาถ้ามีการร่วมมือกันลักษณะอย่างนี้ เชื่อว่าเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์จะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนให้ลูกๆหลานๆของจังหวัดเพชรบูรณ์และประเทศไทย
โครงการนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์ให้คนเขาค้อมากเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าคนในพื้นที่เขาค้อเนี่ยตอนนี้มาที่ทำมาหากินก็แคบลงแคบลงไม่มีที่ขยายต่อไปแล้ว ถ้าโครงการนี้มาเกิดขึ้นแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวน่าท่องเที่ยวเขามาเที่ยวอีกอย่างมันเป็นแหล่งที่สวยงาม แล้วก็เขามาแล้วก็ ประทับใจ เขากลับไปเขาถึงจะบอกว่าเขาค้อเนี่ยอย่างนี้
ให้เขานึกถึงเขาค้อเรา
ก็ สร้างได้โครงการนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกับคนในพื้นที่เขาค้อ
ต้องการให้มีอะไรบ้าง
ที่จริงนะครับ ตอนนี้ลูกหลานเขาไป เรียนหนังสือเขากลับมาทำงานแล้วก็เขาลืม วัฒนธรรมประเพณีของชาวเขาไปหมดแล้วถ้าผมคิดว่าถ้าทำได้ สร้างสิ่งที่พิพิธภัณฑ์ วัฒนธรรมของชุมเผ่า แล้วก็ชาติพันธุ์ ที่บ้านเราเลยเนี่ยจะมีอยู่3ชาติพันธุ์แล้วก็ต่างคนต่างมาสร้างแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเขามารู้ว่า อดีตนั้นเขาทำมาหากินยังไง
ครับครับ
ลำบากแค่ไหนยังไง
ครับ
การที่เขาทำกินไม่เหมือนอย่างทุกวันนี้
ครับครับ
เขาใช้มือทำเองทุกอย่างใช้แต่มือแต่เดี๋ยวนี้มีเครื่องจักรแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนสมัยก่อน
เขาค้อมันดีอยู่อย่างหนึ่งว่าอากาศมันเย็นตลอดปี ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยอย่างนี้เราไม่มีการพัฒนาถ้าทั้งสถาบันทั้งชุมชน ทั้งพื้นที่ไม่มีการร่วมกันพัฒนาจะทำให้เขาค้อไอ้ที่อากาศดีตรงนี้มันหายไป ดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้อากาศตรงนี้มันอยู่กับเราอย่างที่ คำขวัญของจังหวัดว่าทำไมมาอยู่เขาค้อหนึ่งนอนหนึ่งเขาค้อหนึ่งคืนทำไมอายุต้องยืน1 ปี
เรามองเห็นที่โล่งๆนะครับ
จะเห็นว่าความต้องการของ
แล้วก็มองกลับมาตรงที่จุดที่เรายืนอีกรอบ
ชุมชนของ ชนเผ่าหรือกลุ่มชาติพันธุ์เขาต้องการเหมือนกับเราต้องการคือต้องการความเจริญทางด้านเศรษฐกิจต้องการความสุขต้องการให้เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดของการท่องเที่ยวต้องการให้เห็นการเจริญพัฒนาก้าวหน้าของบ้านเมืองต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต้องการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมในขณะเดียวกันก็ต้องการอนุรักษ์ป่าไม้ให้คงอยู่กับประเทศชาติต่อไปเพราะฉะนั้นความต้องการของชุมชนความต้องการของมหาวิทยาลัยความต้องการของทุกภาคส่วนของรัฐก็มีจุดร่วมกันคือต้องการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแบบยั่งยืน